น้องนิวจ้า
สวัสดีจ้าน้องต้นหอมจ้า
มือนี้น้องนิวกับน้องต้นหอมสิมาตำส้มบักหุ่งกันจ้าแซ่บแซ่บแซ่บกระดอกกระเดียแซ่บคักคักแซ่บแน่เด้อค่ะเริ่มแรกสิมาตำพริกให้แหลกก่อนนะคะ สามเม็ด
กี่เม็ด
สามเม็ดจ้า
เออสามเม็ดกับสามเม็ด
ตำให้แหลกๆจ้า เด้อค่ะ
มากินเหมือนแล้วนิวจะได้กินบ่ อ่ะโอเคแหลกย่างพริก อ่ะแหลกแล้วใส่หยังต่อต้นหอม เครื่องใส่เครื่องก่อนค่อยใส่เส้นนะอันนี้อ่ะสูตรต้นหอมกับสูตร ผงนัวน้ำตาลไปแล้วตามด้วยผงนัวแล้วก็ น้ำปลาน้ำปลาเออใส่น้ำปลา จักเยอะ อ่ะจักเยอะกระจักใส่เลย อีกนะอีกเยอะๆเลยหาเทื่อเลยนะชิบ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 อืม ต่อไปก็ของแซ่บค่ะพี่น้อง ปลาร้าไหมจ้าทุกคนแซ่บนัว น้องนิวการันตีแซ่บคักแซ่บแน่ กินหอมมากค่ะทุกคนค่ะ สองกึ๊บค่ะต่อไปเหลืออะไรนางเหลือมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศเออเห็นมีดไหมใส่ป้าไว้ไหนมีดเออเดี๋ยววันนี้ป้าจะชิมนี้ฝีมือเด็กอร่อยไหม ชิ้นใหญ่เลยก็ได้น้องนิว นิ้วหายเลยนิว มะเขือเทศอยู่เหมือนเดิมนิ้วหาย เออเบาๆก็ได้อุ้ยเสียวเสียวฟันแห้งเสียวเสียงมีด เออ มาดูสิ น่ากินจ้า อย่ามือหายเสียวมีดปลานี่จะคมๆด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวมะนาวสองเปียง โอ้ดูดูทุกคนดูน้องนิวหั่นมะนาวนะคะทุกคน เออยังสั่นละ ป้าเสียวป้าเสียวเดี๋ยวป้าทำให้แล้วกันอ่ะนิวนิวทำได้ไหม นิวระวังมีดระวังมือ เออโอเค ไอ้ขนาดนั้นใส่ลงไปเลยอ่าได้ที่แล้วเยอะๆหน่อยใส่อีกแล้วนิว อย่าเปรี้ยวเกินนิวพอแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะอ่ะต่อไปเยอะๆหน่อย
ใส่เครื่องแล้วเขาก็มาเยอะๆจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะ
นัวนัวนัวมาปัวมาชิมรสชาติตำระเบิดโป๊ะโป๊ะเป๊ะเป๊ะนะโป๊ะปะหัวใจแซ่บน้ำหูน้ำตาไหล I love I love
อ่ะชิมดูดี
ฮะ
จะแจะดูดีซิมซิม แซ่บบอ
อืมอ๋อ หวานอร่อยค่ะ
อ่ะใส่เส้น
หวาน
<laughs> หยุมเลย สักเท่าไหร่ดีสามเอาให้หมดเลยก็ได้อะ
สอง
โอเค แค่นั้นไหมล่ะ แค่นั้นล่ะ
ต่ำโจๆไปเลยค่ะยั่วยั่วยั่วมาโชว์มาเค็มรสชาติตำระเบิดปะปะเป๊ะเป๊ะนะโปะปะหัวใจแซ่บทั้งหูน้ำตาไหล
เอออะ
I love I อ พี่คิวซีแบกและนุอองตองใส่น้ำตาลทราย ตามให้แหลกค่ะทุกคนค่ะ
ได้ทียัง
อู้ ยังค่ะ ทำมันผสมกันก็อร่อยค่ะ
เรียนยังนาง อ่ะอันนี้ใส่ไปทีเดียวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ชัว
ว้าว
น้องนิวชิมน้องต้นหอมชิมดิผ่านไหม
อืมอร่อย
<laughs> จริงบอไหนป้าชิมดิ ป้าชิม ฝีมือน้องนิว อืม อร่อย <laughs> อร่อยจริง น้องนิวใส่น้ำปลาอีกนิดหนึ่งอร่อยมากกว่านี้
ทำต่อค่ะ ย่อย่อย่อแซ่บแซ่บแซ่บอาโรมาชิมรสชาติตำระเบิดโป๊ะโป๊ะแต่เป็นระบบระหัวใจแซ่บน้ำปูน้ำตาไหล อันเลิฟอะค่ะเทเสร็จจานค่ะ
อ่า ใส่ไปเลยน้องนิว
ว้าว
น่ากินมากทุกคน มีเม็ดกระถินด้วยนะ
น่ากินค่ะทุกคน มาเด้ออีสานบ้านเฮา
สีสัน พริก พริกสามเม็ดด้วยจ้ะพี่น้อง เอาแบบ อร่อยแบบเด็กๆ เมื่อวานน้องต้นหอมกินตำบักขามเนาะจ้ะ แลนซีเที่ยว <laughs> อ่ะโอเค
น้องนิวแลแค่นึง มาค่ะพี่ๆมากินส้มตำกับน้องนิวนะคะ มีผัก ถั่วพูค่ะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะเก็บมาจากนาสดๆเลยนะ
เก็บมาจากนา อ่า อ่ะ น้องหอมมีอะไรบ้าง
มี
ถินอ่อน
กระถินอ่อนแล้วก็ผักบุ้งในสวนค่ะ
เออ เม็ดกระถินก็มี
แล้วเรามา
ไหนชิม อ่ะชิมดิให้ป้าขอชิมด้วยคำหนึ่ง
ชิมกันเลยนะคะ
เจียวผักเลยน้องนิ้วมันแซ่บ โอ้ แซ่บทุกคน
อร่อยมากค่ะทุกคน แจกนัวทุกวันนี้แล้วค่ะ
เนี่ยทุกคน อืม
ของนางค่ะ
ชิมน้องนิวชิม บอกพี่พี่ดิ
อืม
แซ่บ
แบบเบอร์ค่ะทุกคน
ผักบุ้ง อืมทุกคน แซ่บเวอร์ อืม ชิ้นอ่อน สุดยอด
อร่อยค่ะ
เนี่ยทุกคนดูนานาผักบุ้งที่ ที่ป้าทำนาผักบุ้งหนึ่งงานที่ว่าทำไว้ขายขนมจีนนะคะ ทุกคนเริ่มแตกยอดแล้วนะ สวยมากเลย ผักบุ้ง ถั่วพู
อร่อยมาก เจียวหอยละลายค่ะทุกคน แซ่บว่ะค่ะ
แซ่บมาก
อืม
คุณมะเขือเทศน้องนิว ไม่มีใครกินถั่วพูเป็นป่ะ
หนูกินไปแล้วหนึ่งอัน
กินเป็น
ป้าชอบ ป้าว่า อร่อย ปลูกเองนะคะทุกคนถั่วพู แซ่บหลาย อ่อนๆ อือหือดูยอดผักบุ้งวันนี้เนี่ย สุดยอด อ่อนๆเลยนะทุกคน กระถินอ่อนหมดแล้วเหรอเนี่ย ได้ เด็กตำอร่อยนะคะทุกคน อร่อยไปอีกแบบ ใส่อย่างเดียว เผ็ดน้อย <coughs> ก้อยชอบเผ็ดเยอะ มะเขือเทศ แซ่บ อืมเกลี้ยงเลยวันเนี้ย
เออค่ะ
แซ่บมาก ถั่วพู ลาพี่ๆและ ลาพี่ๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ บอกพี่ๆด้วย
ก็น้องนิวกับน้องต้นหอมอิ่มแล้วนะคะ ก็ฝากถ้าเกิดชอบ หนูสองคนก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราให้พวกหนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ